เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาร้อยปี วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล สิ้นชีพตักใสด้วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรง เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริพระชันษา แปดสิบห้า ปี หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลประสูติเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นพระโอรสในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพร กับหม่อมสมเชื้อมุสิกบุตร ทรงสำเร็จการศึกษาพาณิชยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยนอร์ทอีสเทิร์น สหรัฐอเมริกา หลังทรงสำเร็จการศึกษาทรงปฏิบัติงานในบริษัทธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน และทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสต่างๆ ด้านชีวิตครอบครัวเสกสมรสกับหม่อมบงกชปริยายุคลณอยุธยา มีโอรสธิดาสามคน คือหม่อมราชวงศ์ศรีเฉลิมกาญจนภู ผู้ช่วยเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา หม่อมราชวงศ์อุระรัตนายุคน และพระราชวชิราภินันท์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร